ประวัติตุ๊กตาผีสิงแอนนาเบล ตุ๊กตาผีสิงแอนนาเบล เป็นหนึ่งในตุ๊กตาผีสิงสุดเฮี้ยนที่โด่งดังไปทั่วโลก แม้รูปลักษณ์ภายนอกของมันจะดูน่ารัก แต่อย่าไปแหย่มันเด็ดขาด เพราะมันทั้งโหดเหี้ยม ชั่วร้าย และอันตรายอย่างมาก แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เหนือธรรมชาติ อย่างสองสามีภรรยาเอ็ด ลอเรน วอเรล ก็ยังไม่สามารถรับมือกับตุ๊กตาตัวนี้ได้ แต่เดิมแอนนาเบลเป็นเพียงตุ๊กตาผ้าธรรมดา มีผมสีแดงทำจากไหมพรม มีจมูกสามเหลี่ยมสีแดง สวมชุดสีขาวและถุงเท้าลาย วางขายในร้านขายของเล่น ทว่าหลังจากที่หญิงสาวที่มีชื่อว่าดอนน่าได้รับตุ๊กตาแอนนาเบลเป็นของขวัญ แอนนาเบลก็เริ่มออกฤทธิ์ มันเคลื่อนย้ายตัวเองไปยังสถานที่ต่างๆ แม้จะอยู่ในห้องที่ล็อกประตู มันก็สามารถออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์นอกจากนี้มันยังแสร้งทำเป็นว่าตัวมันคือวิญญาณของเด็กน้อยที่เสียชีวิตอย่างน่าสงสาร ทำให้ดอนน่าใจอ่อนและยอมเก็บมันไว้ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้าย เพราะแอนนาเบลเริ่มคุกคามชีวิตของดอนน่าและรูมเมทด้วยการกัด ขีดข่วนร่างกายจนเลือดไหล และบีบคอรูมเมทของดอนน่าจนแทบจะขาดอากาศหายใจ ถึงตอนนี้ดอนน่ารู้แล้วว่าสิ่งที่สิงอยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบลไม่น่าจะใช่แค่วิญญาณเด็กผู้หญิง เธอจึงขอความช่วยเหลือจากบาทหลวงที่เคยติดต่อเอ็ดและลอเรนวอเรลอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติทั้งสามเชื่อว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในตุ๊กตาแอนนาเบลเป็นปีศาจร้ายในระดับเดียวกับซาตานที่พยายามจะยึดครองร่างของคนเป็นและอาจทำร้ายทุกคนในบ้าน สองสามีภรรยาลอเรนไม่รอช้ารีบทำการไล่ผีและยอมรับว่าเป็นการไล่ผีที่ยากลำบากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ทำได้เพียงกำราบมันไม่สามารถขับไล่ได้โดยสมบูรณ์ เพราะว่าหลังจากการไล่ผีสองสามีภรรยาลอเรนเกือบประสบอุบัติเหตุจนต้องทำการพรมน้ำมันใส่ตุ๊กตาอยู่ตลอดทาง ส่วนบาทหลวงที่มาช่วยจัดการกับแอนนาเบลก็เกือบจะตายเพราะรถคว่ำ เหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้ทำให้แอนนาเบลถูกนำไปใส่ไว้ในตู้กระจกพิเศษที่ล็อกสนิท มีไม้กางเขนติดอยู่ด้านบน และเปิดให้ผู้คนทั่วไปเข้าชมได้ จนกระทั่งถึงปัจจุบันมีเรื่องเล่าว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งได้ลองดีไปแคะกระจกตู้เก็บแอนนาเบล ซึ่งถือว่าเป็นการรบกวน ปรากฏว่าหลังจากเขากลับออกไปได้เพียง 3 ชั่วโมง ก็ประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ที่เจ้าตัวเป็นคนขับ ชนเข้ากับต้นไม้เสียชีวิตในทันที ประวัติแม่มด แม่มดคือหญิงสาวที่ฝักใฝ่เวทมนต์คาถา มีรูปลักษณ์ที่หลากหลาย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงผมยาว แต่งกายในชุดคลุมยาว สวมหมวกปลายแหลม ใช้ไม้กวาดบินไปตามท้องฟ้า และมีแมวเป็นสมุนรับใช้ ว่ากันว่าแม่มดจะสืบทอดทางสายเลือด และถ่ายทอดความรู้ผ่านการสั่งสอน โดยไร้ซึ่งตำรา เพราะการเป็นแม่มดจำเป็นต้องปิดบังตัวเองไม่ให้ผู้อื่นรู้ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย แม่มดนั้นสามารถเป็นได้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้าย ผู้ที่ฝักใฝ่ฝ่ายร้ายจะทำสัญญากับซาตาน โดยการขายวิญญาณของตนเอง แลกกับการมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ โดยยอมเป็นเจ้าสาว เป็นทาสรับใช้ ประกอบพิธีกรรมต่างๆ โดยใช้การบูชายัญ ชีวิตคนหรือสัตว์บริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังใช้อวัยวะสดๆ หรือเลือดสดๆ อีกด้วย แม่มดพวกนี้จะถูกเรียกว่าแม่มดดำ เมื่อเป็นแม่มดแล้วก็จะใช้เวทมนต์ที่เกี่ยวข้องกับการสาปแช่ง ทำร้ายคน สามารถแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆ โดยจะใช้พลังจากบรรดาภูตร้ายวิญญาณชั่ว ในขณะที่แม่มดฝ่ายดี หรือแม่มดฝ่ายขาว คือผู้ที่นับถือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่เป็นฝ่ายดี เช่น ภูตแห่งพงไพร นางฟ้า นักบุญ หรือพลังธรรมชาติ แม่มดประเภทนี้จะใช้พลังเพื่อช่วยเหลือผู้คน ปกป้องคนที่อ่อนแอ เยียวยารักษาอาการบาดเจ็บ มีความเชี่ยวชาญในด้านการรักษาโดยการใช้สมุนไพรธรรมชาติ สามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ หยิบยืมพลังธรรมชาติโดยไม่ทำร้ายใคร ผู้หญิงในสมัยโบราณที่มีความเก่งกาจเหนือผู้อื่น มีรูปร่างพิกลพิการ มีรูปลักษณ์งามเหนือใคร หรือมีพฤติกรรมแปลกๆ ก็มักจะถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และในสมัยนั้นก็มีความหวาดกลัวแม่มดอย่างมาก จนมีการล่าแม่มด ผู้หญิงที่น่าสงสัยจะถูกทางการนำตัวไปทดสอบ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือการทรมานให้ยอมรับว่าเป็นแม่มด และมีวิธีการทรมานอันแสนโหดร้าย น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก เช่น มีการเฆี่ยนประจาน เอาเข็มแทงตามร่างกาย เพราะเชื่อว่าไม่มีอาวุธใดทำร้ายแม่มดได้ หรือจับผู้หญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดไปถ่วงน้ำ หากเธอลอยขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นแม่มดตัวจริง เพราะผู้คนเชื่อว่าแม่มดไม่มีวันจมน้ำ แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนยอมรับว่าตัวเองเป็นแม่มด ก็จะถูกเผาทั้งเป็นอยู่ดี และเหตุการณ์ของการล่าแม่มดที่โด่งดังที่สุดในโลก เกิดขึ้นในซาเลม รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปี 1692 ถึง 1693 ถูกบันทึกว่าเป็นการพิจารณาคดีแม่มดที่ซาเลม มีผู้หญิงสาวโชคร้ายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดถึง 200 คน มีผู้ถูกประหารชีวิต 20 คน และเสียชีวิตในคุกอย่างน้อย 5 คน ถือเป็นการล่าแม่มดที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ประวัติผีกระจกบลัดดี้แมรี่ ผีกระจกหรือบลัดดี้แมรี่เป็นวิญญาณของหญิงสาวที่สิงสู่อยู่ในกระจก และไม่ปรากฏตัวออกมาหากไม่มีผู้อัญเชิญ ขั้นตอนการอัญเชิญนั้นประกอบด้วย ห้องน้ำมืดๆที่มีกระจก เทียนไข และผู้อัญเชิญ ผู้อัญเชิญจะต้องจุดเทียนไขหนึ่งเล่ม แล้วเข้าไปในห้องน้ำที่มีกระจกโดยไม่เปิดไฟเพียงลำพัง จากนั้นก็ท่องคำว่า บลัดดี้แมรี่ 3 ครั้งติดกันที่หน้ากระจก ถ้าพิธีอัญเชิญสำเร็จก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวกระจก และเห็นเงาอันเลือนรางของบลัดดี้แมรี่ที่ปรากฏตัวในสภาพโชกเลือด ผมยาวกระเซิง เบ้าตากลวงโบ และกรีดร้องอย่างน่าสยดสยอง ผู้อัญเชิญนั้นมักจะประสบชะตากรรมอันเลวร้าย เป็นราคาที่ต้องจ่ายเมื่อคิดจะเรียกวิญญาณร้ายออกมา เช่น ถูกควักลูกตา ถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉม หรือไม่ก็ถูกฆ่า โดยที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยกรงเล็บ แหลมคม จมอยู่ในกองเลือด หรือหายตัวไปจากห้องน้ำอย่างไร้ร่องรอย และติดอยู่กับผีบลัดดี้แมรี่ในโลกกระจกไปตลอดกาล ความเชื่อเหล่านี้ทำให้เด็กวัยรุ่นมองว่าพิธีอัญเชิญบลัดดี้แมรี่เป็นพิธีทดสอบความกล้าอย่างหนึ่ง หากใครสามารถทำการอัญเชิญบลัดดี้แมรี่แล้วหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย ก็จะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนกล้าหาญ ตำนานของบลัดดี้แมรี่นั้นมีกล่าวไว้ว่า หญิงสาวที่มีชื่อว่าแมรี่ เป็นหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงามและเย่อหยิ่ง มักหมกมุ่นอยู่กับความงามของตัวเอง เอาแต่ส่องกระจกทุกวัน วันหนึ่งเธอประสบอุบัติเหตุร้ายแรงที่ทำให้เธอเสียโฉม กลายเป็นคนอัปลักษณ์ เมื่อเห็นสภาพของตัวเองในกระจก แมรี่ก็เอาแต่กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เธอเขวี้ยงกระจกจนแตก แล้วเอาเศษกระจกนั้นมาเชือดคอตัวเองตาย จากนั้นวิญญาณของเธอก็ได้สิงอยู่ในกระจก หากผู้อัญเชิญเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย ผีบลัดดี้แมรี่จะเกิดความอิจฉา พุ่งเข้าไปทำร้ายผู้อัญเชิญจนเสียโฉม เพราะไม่อาจทนได้ที่เห็นคนอื่นสวยกว่าตน อีกหนึ่งตำนานเล่าว่าบลัดดี้แมรี่มีต้นแบบมาจากอลิซาเบธ บาโทลีสตรีผู้สูงศักดิ์ในสมัยโบราณที่จิตใจบิดเบี้ยวและวิปริต เธอชื่นชอบการทรมานสาวใช้และฆ่าคนด้วยวิธีอำมหิต วันหนึ่ง เลือดของเด็กสาวที่ถูกทรมานกระเด็นมาโดนผิวของอลิซาเบธ และเธอก็รู้สึกว่าผิวที่เหี่ยวย่นกลับมาตึงอีกครั้ง เธอจึงเชื่อว่าเลือดของหญิงสาวพรหมจรรย์นั้นสามารถคืนความเยาว์วัยได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อลิซาเบธก็หาวิธีทรมานเพื่อให้ได้เลือดจากสาวใช้ และต้องมีปริมาณมากพอที่จะอาบผิวในทุกๆวัน ทำให้มีหญิงสาวจำนวนมากต้องเสียชีวิต อลิซาเบธถูกสาปแช่ง และกลายเป็นวิญญาณร้ายติดอยู่ในโลกกระจกไปตลอดกาล ปีศาจไซเรน ไซเรนเป็นปีศาจเพศเมียที่อาศัยในท้องทะเล เป็นที่หวาดกลัวของนักเดินเรือและชาวประมงในสมัยโบราณอย่างมาก มันมีลักษณะของมนุษย์ผสมกับนก มีท่อนบนเป็นหญิงสาว ท่อนล่างเป็นนก ในขณะที่บางเวอร์ชั่นก็บอกว่าเป็นส่วนผสมของสิ่งมีชีวิต3อย่าง คือหญิงสาว นก และปลา โดยมีท่อนบนเป็นผู้หญิง มีท่อนล่างเป็นปลา และมีปีกนกที่หลัง มีใบหน้าที่งดงามดุจเทพธิดา และร้องเพลงได้ไพเราะ ราวกับเสียงแห่งสวรรค์ ทำให้ผู้คนเคลิบเคลิ้มต้องมนต์สะกด จนกระโดดลงจากเรือ ว่ายน้ำไปยังทิศทางที่ไซเรนอยู่ หากไม่จมน้ำตายซะก่อน ก็อาจจะถูกไซเรนจับกินเป็นอาหาร ทว่าเหยื่อของไซเรนจะมีแต่ผู้ชายเท่านั้น เพราะเชื่อว่ามนต์สะกดและความงามของพวกมันไม่ได้ผลกับผู้หญิงที่เป็นเพศเดียวกัน ในตำนานเล่าถึงที่มาของไซเรนในหลากหลายเวอร์ชั่น โดยเวอร์ชั่นหนึ่งบอกว่านางเป็นมนุษย์ที่อาจหาญไปขอเทพเจ้าแห่งดนตรีท้าประลองร้องเพลงแข่งกัน เมื่อไซเรนพ่ายแพ้ นางก็ถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด นางไม่สามารถสู้หน้าใครได้ จึงหนีไปอาศัยอยู่ในทะเล อีกเวอร์ชั่นกล่าวว่า แต่เดิมไซเรนเป็นข้ารับใช้ของเทพีองค์หนึ่ง เมื่อเทพีถูกลักพาตัวไป นางจึงถูกสาปให้มีท่อนล่างเป็นนก เพื่อเป็นบทลงโทษที่ไม่ดูแลเจ้านายของตนให้ดี ผู้คนส่วนใหญ่มักตกเป็นเหยื่อของไซเรน ทว่ามีวีรบุรุษคนหนึ่งที่พบเจอไซเรนแล้วมีชีวิตรอดมาได้ เขาชื่อโอดิซีอุส เมื่อได้ยินว่าเส้นทางที่ต้องแล่นเรือผ่านนั้นมีไซเรน เขาก็สั่งให้ลูกเรือเอาขี้ผึ้งอุดหูเพื่อป้องกันบทเพลงของไซเรน และสั่งให้มัดตนเองเข้ากับเสากระโดงเรือ แต่ไม่ต้องอุดหู เพราะอยากฟังบทเพลงที่ว่านั้น เมื่อไซเรนปรากฏกาย เสียงเพลงของพวกมันไม่อาจทะลุเข้าไปในหูของทุกคนได้ ยกเว้นโอดิซีอุสที่ร้องโวยวายอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่มีใครปล่อยเขาจากเชือกที่มัดไว้ จนกระทั่งเรือแล่นผ่านเขตไซเรนไป ว่ากันว่าเมื่อเหยื่อรอดไปได้ ไซเรนที่ร้องเพลงก็จะกลายเป็นหินไปชั่วนิรันดร์ นอกจากนี้ยังมีวีรบุรุษอีกหนึ่งคนที่รอดพ้นจากบทเพลงนี้ได้ เขาเป็นอัจฉริยะด้านดนตรี บรรเลงเพลงท่วงทำนองที่ไพเราะ จนกระทั่งเหล่าไซเรนต้องหยุดฟัง และลืมร้องเพลง จนกระทั่งเรือของวีรบุรุษคนนั้นแล่นผ่านไป